สวัสดีครับผมหนุ่ยคู้บอน ทำไม ผมถึง ชอบเลี้ยงนก คือผมอยากจะบอกว่า สมัยก่อนนะมันจะมีคำคำหนึ่งว่า คนเราไม่ว่าใครก็แล้วแต่ถ้าได้มือลองเปื้อนขี้นกแล้วนกกรงหัวจุกแล้วเนี่ย มันไม่สามารถที่จะเลิกได้ ตอนแรกผมก็ไม่เชื่อนะแต่พอตอนหลังมาเจอกับตัวเองประสบกับตัวเองเนี่ย ผมว่ามันใช่เรื่องจริงนะครับ ผมมีอยู่คำหนึ่งผมอยากจะแนะนำน้องๆว่า อย่าอายในการถามเพราะการถามการเลี้ยงนกของคนเลี้ยงนกกรงหัวจุกเนี่ย การถามเพื่อความรู้ไม่ใช่ถามเพราะว่าคุณโง่ ถ้าใครว่าคุณโง่คนคนนั้นแล้วเขาไม่ได้รู้จริงหรอกครับเชื่อพี่นะน้องๆมือใหม่ คือคุณสอบถามเขาว่าลักษณะ นกแบบนี้ผมอยากจะเล่นนกประเภทนี้ผมควรจะหานกแบบไหนนกสไตล์ยังไงซึ่งก็มีหลากหลายอยู่ใน หน้าเฟซใน YouTube เขาจะมีแบ่งอยู่แล้วท่านไปศึกษาเอาได้นะครับน้องๆแล้วก็ใจเย็นๆนิดนึงค่อยๆเลี้ยงค่อยๆเริ่ม 1 2 3 4 5 6 7 8 9 0 แล้ว พอท่านถึงอันดับที่มันสูงสุดคืออันดับ 10เนี่ย ท่านก็จะอยู่ตรงนั้นแล้วท่านจะรู้ว่าที่ผ่านมาเนี่ยท่านผ่านอะไรมาบ้างเพราะว่าพี่หรือว่าแม้กระทั่งทีมงานใหญ่ๆอย่างบางแค ทีมงานฮีโร่ นะครับทีมงาน หลายๆทีมงานใหญ่ๆเนี่ย เขาก็ผ่านมาจากนี้ทั้งนั้นไม่มีใคร ได้มาแบบว่าได้ความรู้สึกว่าเฮ้ยซื้อนกมาตัวเป็นแสนตัวเป็นล้านตัวเป็นหมื่นต้องเก่ง นกตัวหลักพันหลัก 5,000 ก็จังหวะก็อาจจะ เก่งกว่านกที่ราคาหลักล้านหลักแสนได้เพราะฉะนั้น สิ่งสำคัญคือแนะนำเลยครับน้องๆ ใจเย็นๆค่อยๆศึกษาค่อยๆไล่ไปทีละสเต็ปเชื่อพี่นะครับการเลี้ยงนกของพี่เนี่ย พี่บอกตรงๆเลยเอาฮาๆเลยนะเมา แล้วเพื่อนพี่เนี่ย คุณเขียนรักถิ่น หลายๆคนน่าจะรู้จักชมรมรักถิ่น ก็ไปนั่งทานเหล้าเขาก็เลี้ยงนกเต็มบ้านเลยพี่ก็ไปนั่งกันฟังหนวกหูพี่ก็เลยพูดประโยคคำหนึ่งว่า เลี้ยงนกอะไร เอาอะไรหยาบๆนะอะไรวะ หนวกหูชิบหายนั่งกินเหล้าไม่รู้เรื่องคือพูดแบบนี้ ด้วยความหมั่นไส้ของเพื่อนพี่นะมันก็เลยให้นกมาตวงซึ่งสมัยนั้น 8,000 บาทเยอะมากเอามาให้ผลสุดท้ายเอามาเลี้ยงหน้าบ้าน แมวกิน ก็เลยแค้น <laughs> เลยแค้นไม่รู้ทำไมโดนเพื่อนด่าว่าราคา 8,000 บาทสมัยนั้นเมื่อ เกือบ 20 ปีอ่ะ มันแพง ก็เลยไปสวนจตุจักรไปซื้อมาสมัยก่อนตัว 120 บาทไปนั่งฉีดฟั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 ดเลือกมา 30 ตัวตายเงียบ ที่ผ่านมาพี่ก็ ผ่านจุดนี้มาแล้วแต่ว่าน้องๆมือใหม่พี่ขอเป็นกำลังใจให้มองในจุดเนี้ยมุมนี้ว่ามันสำคัญถ้าท่านไม่รู้อะไรที่เกี่ยวกับนกเลยท่านเข้าสนามท่านก็ไม่รู้ว่านกตัวนี้คือ อะไร นะครับขอบพระคุณมากครับผมขอบคุณครับ